สวัสดีค่ะ รอบรู้กฎหมายกับเมืองไร่ขิงนะคะ วันนี้พบกับหัวข้อการขออนุญาตก่อสร้างตามพรบควบคุมอาคาร พศ 2522 ต้องทำอย่างไรไปรับชมกันค่ะ
ครับสวัสดีคุณผู้ชมครับก็วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบรู้กฎหมายกับเมืองไร่ขิง วันนี้ก็มาเป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับกับหัวข้อการขออนุญาตก่อสร้างตามพรบควบคุมอาคารพศ 2522 ต้องทำอย่างไรนะครับซึ่งวันนี้ก็ได้รับเกียรตินะครับจากคุณสิบโทภูธเนศน้ำใจตรงนะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่จากกองช่างวันนี้จะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับเรื่อง การขออนุญาตตามพรบควบคุมอาคารนะครับ มาหัวข้อแรกนะครับที่วันนี้จะสอบถามกับทาง คุณภูธเนศนะครับไอ้เรื่องของการขอก่อสร้างดัดแปลงหรือถอนเคลื่อนย้ายใช้หรือเปลี่ยนแปลงการใช้อาคารเนี่ยครับต้องขออนุญาตหรือไม่และต้องใช้เอกสารหลักฐานใดบ้างครับ
ครับ ก่อนอื่นนะครับกฎหมายระบุชัดเจนนะครับเรื่องของการขออนุญาตก่อสร้างอาคารนะครับดัดแปลงอาคารต่อเติมรื้อถอนหรือว่าจะเปลี่ยนการใช้อาคารนะครับ
ครับ ครับ
ต้อง นำแบบนะครับแล้วก็รายการคำนวณเอกสารต่างๆนะครับ
อืม
เพื่อประกอบการขออนุญาตจากเจ้าพนักงานท้องถิ่นณอปทนั้นๆนะครับโดย
อืม
กองช่างนะครับฝ่ายแบบแผนและก่อสร้างนะครับก็จะมีทั้งตั้งแต่นายตรวจเขตนะครับหัวหน้าฝ่ายผอ.กองช่างนะครับจะร่วมพิจารณาตามพรบควบคุมอาคารนะครับ
อืม อืม
ในการอนุญาตหรือ จะไม่อนุญาตหรือจะผิดจากข้อกฎหมายที่กำหนดนะครับก็จะมีการ ระบุ กฎหมายต่อเนื่องเช่นมีกฎกระทรวงมีผังเมืองรวมอ้อมใหญ่นะครับที่เราใช้ในเทศบาลเมืองไร่ขิงนะครับในการประกอบการพิจารณาว่ายื่นอาคารประเภทไหนควบคุมการใช้หรือไม่นะครับแล้วมันตรงกับพื้นที่สีที่ผังเมืองรวมเนี่ยเขากำหนดหรือไม่
อืม ครับ ครับ อืม อ๋อมีเรื่องผัง
ใช่ครับ
เมืองด้วย
ก็จะมีกำหนดสีต่างๆนะครับก็จะถ้า search Google ก็ ท่านผู้ฟังก็จะทราบเลยว่าสีนี้เป็นอาคารประเภทนี้ห้ามก่อสร้างอาคารประเภทไหน
อ๋อ
เพื่อที่จะจัดหมวดหมู่แล้วก็บริบทในพื้นที่เทศบาลเมืองไร่ขิงนะครับและผังเมืองรวมอ้อมใหญ่นะครับให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย
อืม ยกตัวอย่างได้ไหมครับผังสีเช่นสีม่วงนี่ปลูกบ้านได้ไหม
เช่นสีม่วงเขตอุตสาหกรรมนะครับเขตอุตสาหกรรมก็จะสร้างโรงงานสร้างคลังสินค้าสร้างอะไรพวกนี้สร้างได้
อ๋อ อืม ครับ
ถัดมาถ้าเป็นสีเขียวนะครับสร้างบ้านพักอาศัยได้แต่ก็จะสร้างอาคารประเภทอุตสาหกรรมไม่ได้นะครับ
ครับ อ๋ อ
สีเหลืองก็จะเป็นพื้นที่อยู่อาศัยนะครับหนาแน่นน้อยนะครับ
อืม
ก็จะสร้างอาคารหอพักอาคารพักอาศัยรวมอพาร์ตเมนต์อันนี้สร้างได้แต่ก็จะสร้างอาคารที่ข้ามประเภทเนี่ยเราก็จะไม่อนุญาตให้ก่อสร้างขึ้นอยู่กับข้อกำหนดในผังเมือง
อืม อ๋อ อ๋อครับ
นั้นๆนะครับ
อ๋อโอเคโอเคอ๋อมันก็เป็น
ครับก็จะมีในส่วนของทั้งกฎกระทรวงระยะร่นต่างๆนะครับในการประกอบการพิจารณาจากแบบที่ประชาชนเขายื่นเข้ามา
อืม อืมแล้วก็อีกข้อสงสัยหนึ่งนะครับ
ครับ
ในการขออนุญาต ก่อสร้างดัดแปลงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่าธรรมเนียมแพงไหมครับ
ค่าธรรมเนียมตอนนี้นะครับถ้าเป็นมันก็จะแยกประเภทอาคารอีกเช่นกันนะครับเป็นโรงงานเป็นคลังสินค้าตารางเมตรละ4
อืม
บาทนะครับเป็นบ้านพักอาศัยก็ตารางเมตรละ50
อื ม
สตางค์อะไรอย่างนี้นะครับก็จะแยกแล้วแต่ประเภทอาคารที่นั่นที่ขอเข้ามา
ครับผม ครับผม โอเค
ครับ
แล้วอีกกรณีหนึ่งครับมีแบบประชาชนเนี่ยเขาไม่ได้ก่อสร้างหรอกก็คือไปซื้อบ้านน็อกดาวน์มาเลยอย่างเงี้ยแล้วมาตั้งปึ้งเลยอย่างเงี้ยเขาจะต้องขออนุญาตอีกไหมครับอย่างนี้
อาคารบ้านน็อกดาวน์เนี่ยนะครับมันมี2ประเภทนะครับ
อืม
ก็จะเป็นอาคารน็อกดาวน์ทั่วไปเนี่ยที่มีสิ่ง
ครับ
ปกคลุมประชาชน บุคคลเข้าไปใช้ประโยชน์ได้เรานับถือเป็นอาคารเพราะฉะนั้นต้องขออนุญาตเพราะวันข้างหน้าเขาจะต้องขอสาธารณูปโภคไฟฟ้าประปา
อื ม อ๋อ
นะครับที่จะเอาเข้ามาใช้เกิดทรัพย์สินบนที่ดินบ้านน็อกดาวน์ทุกประเภทที่อยู่บนที่ดินต้องขออนุญาตครับ
ต้องขอหมดเลย
ขออนุญาต
อ๋อ
อีกกรณีหนึ่งก็จะเป็นตู้คอนเทนเนอร์
อืม
เอามาดัดแปลงแล้วเอาเข้าไปไว้ในอาคาร
อืม
ลักษณะนี้นะฮะ เช่นมีคลังสินค้าหรือมีโรงงาน นะครับ
ครับ
เป็นอาคารขนาดใหญ่หรือเป็นอาคารอเนกประสงค์ขนาดใหญ่อยู่แล้วแล้วเอาตู้คอนเทนเนอร์อาจจะเป็นห้องนอนแยกหรืออาจจะเป็นส่วนสำนักงานหรืออะไรเงี้ยนะครับอยู่ในอาคารเดิมของเขากรณีนี้ครับเขาดึงน้ำดึงไฟจากอาคารเดิมเขา
ครับ อืม อืมเห็นบ่อยครับ ใช่ครับ อืม
ก็ไม่จำเป็นต้องขออนุญาต
อ๋อถ้าเป็นประเภทนี้ไม่ต้องจำเป็นต้องขออนุญาต
ใช่ครับใช่ครับแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับกำลังไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เขาจะดึงเข้ามาว่ามันสัมพันธ์กับตัวขนาดของมิเตอร์ที่เขาใช้อยู่ไหม
อ่ะ อ๋อ อืม
นะครับ
แล้วถามย้อนกลับอีกนิดนึงครับในกรณีที่เขามาขออนุญาตก่อสร้างเนี่ย ในกรณีที่ที่เนี่ยมันไม่ใช่ของเขาหรือเป็นคนหลายคนอย่างเงี้ยเขาจะบริหารจัดการยังไงเพื่อจะขออนุญาตได้ครับ
ก็จะมีเอกสารที่เขียนว่ายินยอมให้ก่อสร้างในที่ดินนะครับ
อ๋อต้องมีเอกสารยินยอม
หลังโฉนดเป็นชื่อบุคคลท่านใดนะครับก็จะต้องเซ็นทุกท่านนะครับ
อ่า
เพื่อให้ ผู้ขออนุญาตนะครับมีสิทธิ์ก่อสร้างอาคาร
อ๋อครับ
ครับใช่ใช่
คำถามต่อมานะครับทีนี้มันมีปัญหาอยู่หลายที่เหมือนกันว่าสมมุติ ส่วนใหญ่จะเป็นทาวน์เฮาส์นะฮะก็จะมีการต่อเติมออกมาเป็นโรงรถหน้าบ้านอันเนี้ยต้องขออนุญาตไหมแล้วมันเยอะจริงๆนะฮะ
ครับ กรณีนี้ครับกฎหมายระบุชัดเจนว่าพื้นที่ถ้าไม่เกิน5ตารางเมตรนะครับ
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่พื้นที่โครงสร้างหลังคาที่ไม่เกิน5ตารางเมตรไม่จำเป็นต้องขออนุญาต
อ๋อไม่จำเป็น
แต่ถ้าเกินนะครับถ้าเกินหรือว่ามีการปักเสามีการเทคานเพิ่มขึ้นแล้วพื้นที่เกิน5ตารางเมตรจำเป็นจะต้องขออนุญาตดัดแปลง
อ๋อ
ต่อเติมอาคารหลังนั้นนะครับ
ครับ
ครับก็ต้องขอ
โอเคก็เป็นความรู้นะครับสำหรับคนที่อยู่พวกทาวน์เฮาส์บ้านจัดสรรนะครับที่จะนิยมต่อเติมในเรื่องของอาคารจอดรถนะครับทีนี้
ครับ ครับครับ
อันนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นกฎหมายใหม่ที่ผมทราบมาเหมือนกันนะครับเรื่องของการติดตั้งบ่อบำบัดน้ำเสียหรือบ่อดักไขมันเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดปลูกสร้างบ้านใหม่เนี่ยเป็นเงื่อนไขเลยไหมฮะต้องมี
ทางเทศบาลเมืองไร่ขิงนะครับได้ออกประกาศเป็นเทศบัญญัติชัดเจนเมื่อเดือนกันยายนปี 2565 นะครับ
อืม
ให้ อาคาร ทุกประเภทนะฮะที่ก่อสร้างขออนุญาตก่อสร้างนะครับมีทั้งถังบำบัดน้ำเสียและถังดักไขมันนะครับ
อืม ขอต้องมีทั้งสองอย่างเลย
ก็คือถังบำบัดน้ำเสียเนี่ยยังมีกรณียกเว้นเช่นหากจะใช้ระบบเดิมคือบ่อเกอะบ่อซึมเนี่ยนะครับ
อือฮึอือฮึ
ก็ต้องให้ทางนายตรวจเขตหรือทางกองช่างเนี่ยเข้าไปร่วมตรวจสอบแต่ถ้า
อืม
จะระบายน้ำลงสู่ท่อระบายน้ำสาธารณะเรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้ถังดักไขมันด้วยแล้วก็ถังบำบัดน้ำเสียครับ
อ๋อ
เพื่อที่จะบำบัดน้ำเบื้องต้นแยกกากแยกอะไรก่อนที่จะระบายลง
ก็คือง่ายๆตอนเนี้ยถ้าเกิดเราขออนุญาตก่อสร้างบ้านใหม่ปุ๊บเนี่ยก็คือจะต้องติดทั้งสองอย่างเลย
ท่อระบายน้ำสาธารณะ ใช่ครับ ต้องปรากฏในแบบแล้วก็ ไปก่อสร้างจริงก็ต้องมีด้วยครับ
อืม อ๋ออ่าครับทีนี้คำถามต่อมาที่ประชาชนส่วนใหญ่อยากรู้นะครับว่า ขออนุญาตก่อสร้างเนี่ยเขาจะต้องใช้ระยะเวลาในการรอใบอนุญาตประมาณกี่วันนะครับ
ถ้าเอกสารครบถ้วนนะครับแบบถูกต้องนะครับถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยของเราเนี่ยไม่เกิน3สัปดาห์แต่กฎหมายกำหนดว่าไม่เกิน45วัน
ครับ ไม่เกิน 3 สัปดาห์ อ
นะครับไม่เกิน 45วัน
ื มก็คือก็จะได้รับใบอนุญาตแล้ว
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นะครับ แล้วถ้าเกิดสมมุติใบอนุญาตเขาหมดอายุล่ะครับจะมาต่ออย่างเงี้ยครับ
ก็ต้องต่อก่อนภายใน7วันนะฮะใบอนุญาตต้องต่อ
อืม
ก่อนวันหมดอายุ7วันแล้วก็
อืม
ต่อได้ทั้งหมด3ครั้งนะครับแต่ครั้งที่2ครั้งที่3ก็จะมีข้อกำหนดว่าจะต้องมีการก่อสร้างอาคารเพิ่มขึ้นแล้วกี่เปอร์เซ็นต์
อืม ครับ
ก็จะเป็นรายละเอียดปลีกย่อยเข้าไปอีก
อ๋อ
ครับครับครับ
ครับคำถามต่อมานะครับก็อันนี้ก็จะเป็นก็จะเจอกันบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับมีการร้องเรียนอยู่อย่างเช่นมันจะมีการก่อสร้างอาคารหรือว่ามีการดัดแปลงอาคารที่ไม่ถูกต้องหรือก่อสร้างแล้วเป็นอันตรายกับบ้านข้างเคียงเงี้ยถ้าเขาพบเห็นเขาจะทำยังไงได้มั่งอะครับ
ก็ อย่างแรกเลยนะครับก็ จะมาแจ้งที่เทศบาลก็ได้นะครับหรือว่า
อืม ครับ
เก็บภาพถ่ายนะครับเก็บภาพถ่ายในส่วนที่ มีข้อสงสัยหรือว่าจะเป็นไปตามหลักวิชาช่างหรือไม่หรือว่าจะมีความแข็งแรงถูกต้องปลอดภัยไหมหรือว่าจะก่อเหตุเดือดร้อนรำคาญได้ภายหลังเช่นเรื่องของรางน้ำฝนหรือว่ามีการชิดเขตโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
อืม ครับ อืม
ก็ยินดีที่จะ อาจจะเข้ามาเขียนคำร้องทั่วไปที่กองช่างก็ได้หรือว่าจะโทรมาแจ้งก็ เบอร์034นะครับ 225
ครับ อืม
5 572ต่อ13ครับกองช่าง
อ๋อเดี๋ยวมีวิ่งเดี๋ยวมีวิ่งให้ได้นะครับ
ครับครับครับ
แล้วอันเนี้ยมันมีความผิดใช่ไหมครับมีโทษมีอะไรไหมครับ
ก็อย่างนี้ครับพอ เราได้รับเรื่องเราก็จะลงไปในตัวเขตเขาก็จะลงไปตรวจสอบนะครับหากไม่ได้พบได้รับ
อืมอืม
การอนุญาตเนี่ยก็จะมีคำสั่งออกให้กับเจ้าของอาคารนะครับให้มายื่นขออนุญาตก่อสร้างตามพรบควบคุมอาคารอีกทีครับ
อืม อ๋อ โอเคครับคำถามต่อมานะครับซึ่งอาจจะเป็นคำถามสุดท้ายนะครับก็คือตอนเนี้ย คนที่จะปลูกบ้านใหม่เนี่ยเขาปัจจุบันมันจะทำถนนสูงถูกไหมครับ
ครับ
เขาก็จะถมไว้สูงกว่าถนนเนี่ยสูงมากๆเลยจนข้างบ้านเนี่ยต่ำเลยทีนี้มันมีกฎหมายระบุไหมครับว่าถมสูงไม่เกินกว่าเท่าไหร่อะไรยังไงครับ
อืม คือเรื่องของ การถมดินเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ผมจะพูดขออนุญาตพูดในภาพรวมแล้วกันว่า
ครับ
อย่างน้อยนะครับควรจะถมสูงกว่าระดับถนนเนี่ยอย่างน้อยเลย50 เซน
อย่าง 50เซน
50 เซนนะครับเพื่อวันข้างหน้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการขยายปรับปรุงสาธารณูปโภคไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางไฟฟ้าประปา
อืม
ด้านหน้าอาคารที่ดินของเราเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เราถมสูงไว้อย่างน้อย50 เซน
ครับ
ส่วนตัวบ้านเองนะครับตัวบ้านเองก็คือระดับพื้นชั้นล่างนะครับอย่างน้อยนะครับต้องยกอย่างน้อยเนี่ยยกพื้นเนี่ย80ถึง1เมตรนะครับ
อืมอืม อืม
ก็เพื่อ ภูมิทัศน์นะครับแล้วก็ความปลอดภัยในการใช้อาคารนะครับก็จะเบ็ดเสร็จแล้วตัวอาคารชั้นที่1เนี่ยนะครับพื้นชั้นล่างของเราเนี่ยจะสูงจากระดับถนนเนี่ยอย่างน้อยเมตร30ถึงเมตร 50ขึ้นไป
1 เมตร 30 เลย
ใช่ครับถ้านับรวมตั้งแต่ระดับถนนนะฮะคือเอาศูนย์ที่ถนนเป็นเกณฑ์
อืม อันนี้ถือว่าไม่ผิดพรบขุดดินถมดินนะฮะถูกต้อง
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็จะเป็นมัดแล้วบ้านเนี่ยก็จะได้สัดส่วนนะครับบ้านก็จะได้สัดส่วนคือ
อืม
เรื่องของภูมิทัศน์แล้วก็เรื่องของ สุขลักษณะการใช้อาคารเนี่ยฮะ
อืม
ก็จะทั่วไปก็จะประมาณนี้
เอาแล้วถามอีกนิดนึงครับส่วนใหญ่อะสมัยก่อนเนี่ยที่ผมเห็นนะฮะ
ครับ
บ้านนี่จะปลูกแทบติดถนนเลยเนี่ยทีนี้ตามกฎหมายผมถามจริงว่ามันจะต้องเว้นระยะร่นไหมครับ
ครับ ต้องเว้นฮะต้องเว้นขึ้นอยู่กับความกว้างของถนนว่าถนนกว้างไม่เกิน 6 เมตรจะเว้น1
ต้องเว้นใช่ไหม อ๋อ
เมตรถนนกว้างไม่เกินเท่าไหร่จะเว้นเท่าไหร่นะครับพรบก็จะกำหนดไว้แต่หากเป็นอาคารก่อนที่จะมีพรบหรือว่าก่อนที่จะมีเทศบาลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม
ต้องขึ้นอยู่กับว่า1อาคารหลังเนี้ย เขาไปสร้างแบบเขาเรียกอะไรมันไปกีดขวางภูมิทัศน์หรือมีปัญหาในการ ขยายแนวเสาไฟฟ้าแนวอาคารแนวอะไรสมมุติว่าก่อสร้างอาคารชิดเขตที่ดิน
อืม อืมอืม
นะครับชิดเขตที่ดินไม่มีระยะร่นเลยเนี่ยนะฮะวันข้างหน้าเนี่ยชิดเขตที่ดินมันก็จะมีทั้งเสาไฟฟ้าทั้งแนวท่อประปาทั้งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ ครับ
หากมีการขยายเมนขึ้นมาขยายเมนท่อประปานะครับท่อเสาไฟฟ้าหรือมีบ่อพักน้ำทิ้งอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องประสานเป็นรายๆไปว่าจะมีการแก้ไขยังไงนะครับก็เหมือนว่าเรามาแก้ปัญหาตามหลังจากที่เจ้าของอาคารเขาทำไว้นานแล้วนะครับก็ต้อืงทำความเข้าใจเป็นรายๆไป
อืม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  ครับ อ๋อ อ๋อ อืมอ ม อ๋อโอเคก็เป็นเคสๆไปนะครับก็
ครับครับ ครับ
สำหรับวันนี้นะครับก็เราพูดกันในหัวข้อนะครับการขออนุญาตก่อสร้างตามพรบควบคุมอาคารนะครับพศ2522นะครับซึ่งก็มีคุณสิบ โทภูทะเนศน้ำใจตรงนะครับวันนี้ก็มาเป็นเจ้าหน้าที่ที่ให้ความรู้เรานะครับไม่มากก็น้อยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของพรบควบคุมอาคารนะครับทีนี้ถ้าเกิด ท่านผู้ชมเนี่ยมีปัญหาสงสัยจะติดต่อสอบถามยังไงนะครับเวลาติดต่อ
ก็เบอร์ที่เทศบาลเลยนะครับก็034ครับ
ครับ
225 572ต่อ13นะครับ
อ่า
ก็ขอสายเจ้าหน้าที่กองช่างได้เลยครับ
อ่าโอเคครับ
ครับ ครับก็จะให้ข้อมูล
สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอ ทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้นะครับ และขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้ชมที่รับชมรายการเรานะครับ วันนี้ก็มาถึง EP ที่ 3 แล้วนะครับเดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามต่อใน EP ที่ 4 ด้วยครับ สวัสดีครับ